สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน พบกันเช่นเคยในห้องเรียนออนไลน์ครูนิ่ม ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วย ผู้นำพอเพียงค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกับครูนิ่มเลยค่ะ
ความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เป็นผู้พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่พสกนิกรชาวไทย เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงชีวิตแบบทางสายกลาง คือไม่ตึงและไม่หย่อนจนเกินไป ไม่มากไปหรือน้อยไปนั่นเองค่ะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มี 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนั่นก็คือ 1. ความพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดี ความพอประมาณคือ ความพอดี ไม่มากหรือน้อยไป จนเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น เมื่อเด็กๆไปเจอร้านขายของเล่น เห็นแล้วอยากได้ แต่คิดอีกทีที่บ้านยังมีของเล่นเยอะแยะมากมาย เล่นยังไม่หมดเลย ถ้าซื้อไปเพิ่มก็จะมากขึ้นมากขึ้น จนกองเต็มห้อง และไม่เห็นคุณค่า จึงไม่ซื้อ ทั้งยังช่วยคุณแม่ประหยัดเงินอีกด้วยค่ะ อย่างที่ได้ยกตัวอย่างมานี้ถือเป็นการพอประมาณอย่างหนึ่งค่ะ 2. ความมีเหตุผล คือการตัดสินใจทำการใดอย่างมีเหตุผล ใช้หลักความพอเพียง ตามหลักวิชาการ กฎหมายศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม เช่น เมื่อเด็กๆเจอสิ่งของผู้อื่นหล่นตกอยู่ ไม่นำสิ่งของนั้นมาเป็นของตัวเอง ควรนำสิ่งของส่งคืนเจ้าของนะคะ 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดีคือ การเตรียมความพร้อม รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม เพื่อให้สามารถปรับตัวรับมือได้ทันท่วงที เช่น มีเงินออมที่เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะ โดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจให้อยู่ในระดับพอเพียง 2 ประการดังนี้ 1. เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วย การรอบรู้ รอบด้าน รอบคอบในการทำงานต่างๆ 2. เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่โลภ รู้จักแบ่งปัน มีความสามัคคี อดทน ภาคเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตค่ะ และต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการประหยัดอดออมกันค่ะ การประหยัดอดออมทำให้เรารู้จักคุณค่าของสิ่งของ และรู้จักคิดก่อนใช้สิ่งของต่างๆ อย่างไม่ฟุ่มเฟือย ใช้อย่างรู้คุณค่า อย่างเช่น การออมเงิน เด็กๆควรรู้จักเก็บออม อย่างการหยอดกระปุกออมสิน เราสามารถนำเงินที่เก็บออมนำไปใช้ได้ในยามจำเป็นค่ะ นอกจากการออมเงินแล้ว การประหยัดยังรวมไปถึงการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ปิดน้ำ ปิดไฟ หลังการใช้ทุกครั้ง ไม่เปิดใช้ถ้าไม่จำเป็นค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเป็นคนเก่ง ช่วยคุณพ่อคุณแม่ เป็นหนูน้อยนักประหยัดด้วยนะคะ และเรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องการพึ่งพาตนเองค่ะ การพึ่งพาตนเองเป็นการใช้ความรู้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ในการทำสิ่งใดๆให้สำเร็จได้ด้วยตนเอง ไม่ทำให้เป็นตัวปัญหาหรือเป็นภาระแก่ผู้อื่น ควรพึ่งพาตนเองปฏิบัติให้เป็นกิจนิสัย จะเป็นการสร้างตนเองให้มีคุณค่า มีความสำคัญ และจะทำให้มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิต และมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานต่างๆ โดยไม่ต้องรอขอความช่วยเหลือจากใคร เด็กๆจะเกิดความพยายาม และเกิดความสำเร็จ เกิดความภาคภูมิใจในตนเองด้วยค่ะ เช่น การที่เด็กๆช่วยเหลือตนเองในการแต่งตัว การเลือกเครื่องแต่งกายด้วยตนเอง การรับประทานอาหาร ดื่มนมด้วยตนเอง เก็บของเล่นเข้าที่ด้วยตนเอง โดยผู้ปกครองไม่ต้องบอก รวมไปถึงการได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ล้างจานชาม เก็บขยะไปทิ้ง กวาดบ้าน จัดหนังสือ ล้างจาน เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้ให้เด็กๆฝึกบ่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย เด็กๆก็สามารถช่วยเหลือตนเองได้เก่งมากขึ้น ทำได้ด้วยตนเอง และสามารถแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ และสุดท้ายเรามาเรียนรู้เรื่องการพอเพียงในครัวเรือนค่ะ เช่น การปลูกผัก ปลูกไม้ยืนต้น เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ในครัวเรือนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ผักผลไม้ที่เราปลูกเองก็จะปลอดภัย ไร้สารพิษ สารเคมี ไม่ต้องกังวลกับยาฆ่าแมลง ประหยัดเงินในกระเป๋า ไม่ต้องซื้อผักจากที่อื่นมาทานค่ะ เหลือจากการทานในครัวเรือน เรายังนำไปขาย เกิดรายได้ให้แก่ครอบครัวอีกด้วยนะคะเด็กๆ หรือนำไปแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน มีความเอื้อเฟื้อที่ดีต่อกัน ที่สำคัญทำให้เรามีความสุขค่ะเด็กๆ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ ได้เรียนรู้ขั้นตอนในการเพาะปลูก การดูแลรักษา พืชผักสวนครัว การเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงในบ้าน เกิดทักษะชีวิตมีประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ที่บ้านของตนเอง จะทำให้เรามีชีวิตที่พออยู่ พอกิน แบบพอเพียง ตามรอยพ่อที่เคยสอนเราไว้ค่ะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความพอเพียงไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมปฏิบัติตน พออยู่พอกินแบบพอเพียงด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้พบกันกับครูนิ่มแค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย